แล้ววันนี้ศิลปินรับเชิญของเรากับเครื่องดนตรีนี่ต้องบอกไว้เลยคุณยานีเป็นเครื่องดีด
ของเรา เป็นอะไรคะ อุ้ยแต่คุณสมพล
ครับ
เดี๋ยวนี้ลูกหินกลายเป็นเครื่องดนตรีไปแล้วเหรอคะ
อ่ะงั้นพูดใหม่แล้วเป็นเครื่องสายอ่ะ
โอ้ยตายแล้วจะมาหลอกกันเครื่องสายมาทำไมค่ำป่านนี้ยะ สายมาตอนเช้าสิ
ก่อนที่จะมีเรื่องนะฮะเราไปพบกันเลยดีกว่านะครับพบกับนักดนตรีของเราเลยนะครับคุณฐานุช อัศวนนท์วิวัฒน์กับเครื่องดนตรีคู่ใจแบนโจ ครับเชิญเลยครับพี่ โอ้โห สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอ้โหนี่แบนโจเพิ่งเห็นหน้าเห็นตานะฮะ
ครับ
ปกตินี่ถนัดทางด้านเครื่องสายใช่ไหมฮะ
ครับผม
เอ๊ะเครื่องสายแล้วไม่ไล่ออกเหรอฮะมันไม่ไหวนะฮะบางทีต้องตรงเวลาบ้างนะฮะ
มาถึงเครื่องดนตรีเครื่องสายเนี่ยมาเล่นสายครับพี่นะฮะ
อ๋อ เล่นอะไรเป็นบ้างคะคุณฐานุ
เครื่องสายนะฮะ
ก็เล่นกีตาร์ได้
นี่เหมือนกีตาร์ไหมฮะถามนิดนึงลักษณะเหมือนไหมฮะ
บ้าง คล้ายๆกันแต่ว่าบรรจงมี5สายครับ
อ๋อนี่ตรงข้างบนมีสีด้วยนะแล้วมาหัก
มีสีแล้วมีสาย5 ตรงนี้ครับ
มาเพิ่มตรงนี้อ๋อ
การตั้งสายก็ไม่เหมือนกันคนละแบบ
แล้วทำไมถึงชอบเล่นตัวนี้ครับแบนโจเนี่ยครับ
คอร์ดก็ไม่เหมือน ผมชอบมาแต่เด็กเลยฮะ
ต้องเล่นแต่ในแนวคันทรีป่ะฮะเครื่องดนตรีชิ้นนี้
เป็นแบบ bluegrass style แบบลูกทุ่งตะวันตกแท้ๆซึ่งเป็น
ครับ
แค่เพลงพื้นบ้านของอเมริกัน
แล้วแนวอื่นเล่นได้ไหมฮะกับ
ก็ส่วนมากเบนโจนี่เขาจะเล่นเฉพาะทาง
อ๋อทางนี้
เฉพาะทางนี้นะฮะแล้วเผื่อใครสนใจแล้วฮะอยากจะแหมจะร่ำจะเรียนทางด้านนี้นี่ยังไงคะคุณทัน
ที่เป็นแนวนี้ฮะทางนี้ ก็พอแนะนำให้ได้ครับ แนะนำให้ได้ว่าเล่นมีเล่น pattern ยังไงมีตำราสอน
ครับ
อ๋อมีสอนแนะนำให้
พอเพราะ
แต่ว่าถ้า
ได้
ตำราได้
สนใจจะไปดูนี่ก็ไปดูกันได้เพราะเห็นตอนนี้ตั้งชมรมแล้วใช่ไหมฮะ
ที่ไหนคะ
ถ้ามีชมรม คาวบอยอินเดียแห่งประเทศไทยแล้วก็ส่วนมากเราก็จะอยู่ที่ สวนจตุจักรโครงการ 20จะมีร้านขายของคาวบอย
ครับ
แล้วก็เราก็จะไป
ไปแยมกันว่างั้น
<laughs> จามไปที่นั่น จะมีขายของคาวบอยแล้วก็มีเพลงแผ่นแก๊ส
แต่ใครไม่ซื้อของฟาดหัวได้แบนโจ
นะก็ไปได้
ไม่ฟาดเป็นความบันเทิงไปแจมกันนะฮะ
ไปดูได้ นะฮะแปลว่าหลงไหลคาวบอยนะฮะวันนี้ก็มีเพลงมาให้ทายนะครับ3เพลงด้วยกันนะครับโดยเพลงแรกจะให้ทายชื่อเพลงนะครับชื่อเพลงกติกาเดิมทราบแล้วกดได้เลย
ทราบแล้วกดเลยนะคะ
เพลงแรกเลยนะครับเรามาฟังกันเลยครับเชิญครับ
เดี๋ยวค่ะ
กดแล้วนะครับ
เพลงอะไรคะ
จิ๊บใช่ไหมคะ
อ้าว
เรามีเราค่ะ เรามีเราค่ะ
เรามีเรา ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ถูกต้องครับผม
ฝ่ายหญิงเก่งมากฝ่ายชายยังนึกไม่ออกขออีกสักรอบได้ไหมคะเต็มๆค่ะ
เพลงเก่าใช่ไหม
ค่ะ
โอ้โหเรามีเราในเวอร์ชันนี้ก็เพราะไปอีกแบบดีนะฮะ
ได้อารมณ์ได้อารมณ์
ครับ
เพลงที่สองล่ะ
มาเพลงที่ 2ก็ยังคงเป็นชื่อเพลงอยู่นะครับ เชิญฟังเลยครับ
อ้าวเดี๋ยวค่ะแหม
โอ้มาติ้วเดียวติ้วเดียวติวนี่ขาดเลยครับ
อะไรเพลงอะไรคะ
เจ้าภาพจงเจริญของสามโทนครับ
แหม ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องครับ
ถูกต้องครับผม
ถูกต้อง คงท่านเพลงนี้ถนัดนะเพราะเขาจะร้องบ่อยตอนนัด ดวลน้ำส้มกันนะ <laughs> ก็จะร้องเพลงนี้บ่อยๆนะฮะ
งั้นเราฟังแบบเต็มเต็มอีกทีหนึ่งนะฮะ
ขอเต็มๆอีกทีค่ะ เพลงสุดท้ายไม่รู้ทีมไหนจะชิงตอบได้ก่อนนะคุณสมพล
ครับขอเป็นชื่อเพลงนะฮะเพลงนี้ครับเชิญครับ
โอ้โห เพลงเอาให้ถูกนะให้ถูกนะ
Take me home to country road Take me home Take me home to the place I belong.
ลองร้อง สิ
Take me home Take me home
เอาล่ะ
ยังยืนยันชื่อเพลงเดิมหรือเปล่า
ขอทวนชื่อเพลงหน่อยค่ะชื่อเพลงอะไรคะ
Take me home ปะ Take me home.
Take me home country road.